มาเข้าแถวให้เสร็จก่อน
เสื้อแดงวันเสื้อแดงเร็ว เฮ้ย อะไรนะ
ไม่สบายครับไม่สบายครับ
สบายไม่เป็นไร
มันยังเล่นดีอยู่เลยครับวะ
เว้นให้คนเดียว
ครูครับมันยังเล่นด่านอื่นได้ครับวะ ครูฟังเสียงหนูก่อน
อยู่
เฮ้ยจับหมวกลงมาด้วยเอาต่อไปมาผู้หญิงมา
บ่ค่อย
ครู
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวโค
เนตรนารีครับ
ต้ายังบอกว่าไม่เกี่ยว
เนตรนารีครับ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวลงหมดทุกคน
เนตรนารีเนี่ยครับ
สบายหนูปวดหัวมากเลย ปวดหัวตั้งแต่ลุงบอกกัน หนูปวดฉี่
ถ้ามีคนไม่ลง
แล้วแต่เธอ
ตามจำนวน
มาแล้วว่าน้ำมันจะเพิ่มขึ้นอีก
น้อง
ลงมาเลยครับลงมาเลยมัธยมลงมาก่อนเร็วมัธยมลงมา
เออเขาไม่ต้องกลัวหรอกคุณรักเรา
ได้ก็เรียกน้องก็น่ะ
ไอ้น้องมาน้องตัวเล็กลง
ลงแล้วหนูขำไป
มัดแน่นๆมัดแน่นๆมัดข้างล่างนะมัดแน่นๆ
ลงมา
เอามุดออกมาตรง
เมีย
แค่นี้เขาก็มุดแค่นี้